สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่พูดถึง definition ของ S L E classification criteria ที่ออกมาใหม่ปี สองพันสิบเก้า ของ EULAR และ A C R นะคะ เนื่องจากว่าประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยค่ะ สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย ตัว EULAR แล้วก็ A C R เนี่ยได้ออก classification criteria สำหรับ S L E ขึ้นมาใหม่ ทีนี้ก็เลยจะมาดูในเรื่องรายละเอียดของ item ต่างๆ แล้วก็เทียบกับ criteria SLICC ปี สองพันสิบสอง ให้ดูนะคะ อันนี้จะให้ดูก่อนนะคะที่ออกมาใหม่เนี่ย classification criteria อันใหม่เนี่ย แรกเริ่มเลยจะต้องมี entry criteria ก็คือตรวจ A N A titer มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งต่อ แปดสิบ นะคะ โดยใช้ เฮป ทู cell หรือว่าใช้วิธีการที่เทียบเท่ากับ เฮป ทู นะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่า A N A positive เนี่ย ก็มาดู additive criteria นะคะ โดยที่คนไข้เนี่ยจะต้องมีอาการหรือว่าแลบต่างๆ ดังข้างล่างต่อไปนี้ โดยที่สิ่งเหล่านี้สามารถอธิบายจาก S L E ได้ดีที่สุดนะคะ ไม่มีเหตุอื่นที่มาอธิบายได้ดีกว่า ก็เขาก็จะแบ่งเป็นโดเมนต่างๆนะคะ ก็คือ constitutional symptom นะ hematologic neuropsychiatric mucocutaneous serosal musculoskeletal renal นะคะ แล้วก็ฝั่ง lab ก็จะเป็นตัว antiphospholipid antibody complement แล้วก็ S L E specific antibody ทีนี้เนี่ยในแต่ละโดเมนเนี่ยเขาก็จะให้คะแนนของแต่ละ item เนี่ยแตกต่างกัน เวลาเราคิดคะแนนเนี่ยเราก็จะเลือก item ที่มีคะแนนมากที่สุดในโดเมนนั้นๆ เอามาคิด อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าของ hemato เนี่ยคนไข้มี leukopenia แล้วก็ thrombocytopenia อันเนี้ย leukopenia สาม คะแนน thrombocytopenia สี่ คะแนน ในโดเมนนี้ก็จะได้ สี่ คะแนนนะคะ ไม่ใช่ เจ็ด นะหลังจากนั้นเราก็มาดูตึ๊บตึ๊บตึ๊บถ้าเกิดว่าคนไข้มี proteinuria สอง กรัม แล้วก็ได้ทำ kidney biopsy ละเป็น lupus class ห้าอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะกลายเป็นได้ แปด คะแนนนะ จากเมื่อกี้ได้ สี่ ใช่ปะ ก็คือจาก thrombocytopenia สี่ คะแนน บวกกับ แปด ก็จะเป็น สิบสอง นะคะมากกว่าเท่ากับ สิบ คะแนนก็จะ classify ได้ว่าเป็น S L E ทีนี้เรามาดู SLICC criteria ปี สองพันสิบสอง กันบ้างนะคะ ของ SLICC criteria เนี่ย เดี๋ยวจะทบทวนกันก่อนก็คือมีอยู่ สิบเจ็ด item โดยแบ่งเป็น clinical สิบเอ็ด item แล้วก็ lab อีก เจ็ด item นะคะ โดยจะเอามากกว่าเท่ากับ สี่ item ที่มีอย่างน้อย หนึ่ง clinical แล้วก็อย่างน้อย หนึ่ง lab หรือ มี เอ เอ็น เอ หรือ anti ดี เอ็น เอ positive นะคะ บวกกับทำ kidney biopsy แล้วก็เข้าได้กับ lupus nephritis อันนี้ก็จะสามารถ classify ว่าเป็น SLE ได้นะคะ ทีนี้ก็จะเห็นว่าตัว sensitivity ของ SLICC criteria เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ specificity เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ sensitivity ของปี สองพันสิบเก้า นะคะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ specificity เนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นว่า specificity เนี่ยของ criteria ใหม่เนี่ยมีมากกว่านะคะ แต่ก็ตามอันนี้เป็น sens spec ที่ทำใน trial ของปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ตอนที่ SLICC เขาทำ trial ของเขาเองเนี่ย ตัว sensitivity เขาได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ specificity เขาได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งพอมาเทียบเทียบกับไอ้ criteria ใหม่ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบ criteria ของปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันสิบสอง ให้ดูง่ายๆนะคะ อันนี้ทำขึ้นมาเองนะ อ่า มาดูก่อนอันแรก entry criteria นะคะ จะมีเฉพาะปี สองพันสิบเก้า นะ คือ เอ เอ็น เอ มากกว่าเท่ากับ หนึ่งต่อ แปดสิบ constitutional symptom ก็คือการที่มีไข้นะคะ อันนี้มีแค่ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบสอง ไม่มี ด้าน hematologic นะคะ ก็จะมี leukopenia thrombocytopenia autoimmune hemolysis เหมือนกันนะคะ ยกเว้นแต่ของปี สองพันสิบสอง เนี่ย จะมี lymphopenia น้อยกว่า หนึ่งพัน ด้วยค่ะ ด้าน neuropsychiatric นะคะ ปี สองพันสิบเก้า จะเป็น delirium psychosis แล้วก็ seizure แค่ สาม อย่างนี้เท่านั้น แต่ปี สองพันสิบสอง นะคะ จะใช้คำว่า acute confusional state นะคะ ไม่ใช่ delirium นะ แล้วก็ psychosis seizure แล้วก็มีอาการอื่นๆอีกก็คือ mononeuritis multiplex นะคะ myelitis แล้วก็ peripheral หรือ cranial neuropathy mucocutaneous ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เป็น non-scarring alopecia oral ulcer subacute cutaneous แอล อี หรือ ดี แอล อี นะ อันนี้เฉพาะ discoid อย่างเดียวเลย แล้วก็ acute cutaneous แอล อี แต่ของปี สองพันสิบสอง เนี่ย non scarring alopecia เหมือนกัน เรื่อง oral ulcer นะ แต่ว่าจะมี nasal ulcer ด้วยนี่ก็นับด้วยเหมือนกันนะคะ ด้าน chronic cutaneous แอล อี นะ ซึ่งมี discoid แอล อี เป็น subset ค่ะ ก็จะกว้างกว่า แล้วก็มี acute cutaneous แอล อี หรือ subacute cutaneous แอล อี นะคะ จะเห็นว่าตรงอันไหนที่พี่ทำสีสลับสลับกันเนี่ย ก็คือหมายความว่ามันเป็นคนละ item กันนะ สมมติว่าถ้าคนไข้มีทั้ง non scarring alopecia แล้วก็มี oral ulcer อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะได้ สอง ข้อละ เป็น สอง clinical นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ก็จะได้แค่อันเดียวที่คะแนนเยอะกว่าเท่านั้น Serositis นะคะ ก็คือ pleuritis หรือ pericarditis หรือมี effusion อันนี้จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ definition จะแตกต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูในสไลด์ข้างหน้านะคะ เรื่อง joint ก็จะเป็น arthralgia หรือ arthritis เหมือนกัน เรื่อง renal นะคะ ก็จะมีproteinuria เกิน ศูนย์จุดห้า กรัมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือจะใช้เป็น urine protein creatinine ratio แทนก็ได้นะคะ ที่มัน represent proteinuria ที่เกิน ศูนย์จุดห้า กรัมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อันเนี้ยเหมือนกัน แต่ว่าของปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ก็จะมีเรื่องของ biopsy แล้วก็เจอว่าเป็น lupus class สอง สาม สี่ หรือ ห้า นะคะ แต่นี้ที่มันเป็น สอง หรือ ห้า สาม กับ สี่ นี่ก็เป็นเพราะว่าคะแนนมันต่างกันเนาะเขาเลยแยกข้อกันอ่าแต่ว่าของปี สองพันสิบสอง เนี่ย ถ้าเจอ red blood cell cast เฉยๆ อันเนี้ยก็นับนะ Anti phospholipid antibody อันนี้เหมือนกันนะคะ สาม ตัวก็คือ anti cardiolipin anti beta two glycoprotein วัน แล้วก็ lupus anticoagulant เรื่องของ complement นะคะ ก็จะมี ซี สาม หรือ ซี สี่ ต่ำหรือว่าต่ำคู่นะคะ อันนี้ได้หมดนะคะของปี สองพันสิบเก้า ส่วนปี สองพันสิบสอง ก็จะมี ซี สาม ซี สี่ หรือ ซี เอช ห้าสิบ ต่ำอะไรก็ได้นะคะ เรื่อง SLE specific antibody ปี สองพันสิบเก้า ก็จะมีแค่ anti double strand ดี เอ็น เอ กับ anti Smith นะคะ แต่ปี สองพันสิบสอง เนี่ย ก็ เอ เอ็น เอ จะมาอยู่ตรงนี้นะ สองพันสิบเก้า นี้อยู่ใน entry criteria ไปแล้วเนาะ แล้วก็มี anti double strand anti Smith นี่เหมือนกัน อีกอันนึงก็คือ direct Coombs test positive without hemolysis นะคะ อันนี้ต้องจะต้องเน้นเลยนะว่าไม่มี hemolysis นะ แค่เจอ antibody เฉยๆเลย ถ้าเกิดว่าคนไข้มีเรื่องของ autoimmune hemolysis และ direct Coombs test positive คะแนนข้อนี้จะไม่ได้นะ แต่จะไปได้ในข้อนี้แทน autoimmune hemolysis แทนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียด definition คำอธิบายขยายความในแต่ละ item ต่างๆ ของ classification criteria ปี สองพันสิบเก้า กันนะคะ อันแรก เอ เอ็น เอ หรือ anti nuclear antibody นะคะ เขาก็จะใช้titer ที่มากกว่าเท่ากับ หนึ่งต่อ แปดสิบ โดยใช้ เฮป ทู cell หรือใช้ test ที่ equivalent กันนะคะ แล้วก็เรื่องของไข้นะ ก็เอาอุณหภูมิที่มากกว่า สามสิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียส เรื่องของ leukopenia อันเนี้ยเหมือนปี สองพันสิบสอง เลยก็คือ leukopenia น้อยกว่า สี่พัน thrombocytopenia น้อยกว่าแสน autoimmune hemolysis นะคะ ก็คือการที่เจอเรื่องของ evidence ของ hemolysis เช่น reticulocytosis มี haptoglobin ต่ำ มี indirect bilirubin ที่สูงขึ้น มี แอล ดี เอช ที่สูงขึ้น และอันนี้จะต้องมี positive direct Coombs test ด้วยนะคะ เรื่องของ neuropsychiatric บ้าง อันแรกเป็นเรื่องของ delirium delirium ก็คือการที่มีการเปลี่ยนแปลงของ conscious หรือว่าการตื่นตัวนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการโฟกัสที่ลดลง โดยอาการเนี่ยจะ develop ในช่วงเวลาเป็นชั่วโมงถึงน้อยกว่า สอง วัน และอาการจะต้องมี fluctuate ในแต่ละวันนะคะ อาการอื่นๆก็คืออาจจะมีเรื่องของ cognition ที่เสียไป มี behavior ที่เปลี่ยนไป อารมณ์ affect อะไรต่างๆ ที่เปลี่ยนไปนะ sleep wake cycle เปลี่ยนไป อันนี้คือความหมายของ delirium psychosis นะคะ ก็คือการที่มี delusion หรือ hallucination นะคะ โดยที่ไม่มี insight และคนไข้เนี่ยจะต้องไม่มี delirium นะ เพราะบางทีคนไข้มี delirium เนี่ยก็มีแบบเรื่องของ delusion hallucination อะไรขึ้นมาได้เนาะเรื่องของ seizure จะเป็น generalize หรือว่าเป็น partial seizure ก็ได้นะคะ เรื่องของ non scarring alopecia นะ ก็เป็นจากการตรวจร่างกายโดยแพทย์ หรือว่าเป็นจากรูปถ่ายแล้วให้แพทย์ดูก็ได้นะคะ oral ulcer นี้ก็เหมือนกัน Subacute cutaneous แอล อี หรือ discoid แอล อี ที่ตรวจได้โดยแพทย์นะคะ หรือตรวจได้จากภาพถ่ายที่เอามาให้แพทย์ดูนะ definition ของ subacute cutaneous แอล อี นะคะ ก็คือลักษณะผื่นที่เป็น annular polycyclic นะคะ หรือว่าเป็น papulosquamous นะคะ หรืออีกชื่อนึงก็คือ psoriaform นะคะ ถ้าเกิดว่าทำ biopsy เนี่ย ก็จะเจอเรื่องของ interface vacuolar dermatitis นะคะ โดยที่มี perivascular lymphohistiocytic infiltration แล้วก็อาจจะมี dermal mucin นะคะ อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะ จริงๆน้องว่าคนแค่จะรู้เฉยๆว่าตัว subacute cutaneous แอล อี เนี่ยมีผื่นสองแบบนะ คือ annular polycyclic กับ psoriaform นะคะ เรื่อง biopsy นี่ก็ใครแบบ skin lover จริงๆก็จะจำดูก็ได้นะอ่าส่วน discoid นะคะ discoid เขาก็บอกว่าเป็นผื่นแดงๆนะคะ แล้วก็มี secondary change ก็คือมี atrophic scarring มี dyspigmentation นะคะ แล้วก็มักจะมี follicular hyperkeratosis นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นแผลเป็นอยู่บริเวณหนังศีรษะ ตรงเนี้ยก็จะเป็น scarring alopecia นะ ถ้าเกิดว่าทำ biopsy ไปก็จะเจอ interface vacuolar dermatitis มี perivascular หรือ periappendageal lymphohistiocytic infiltration นะคะ แล้วก็อาจจะเจอเรื่องของ follicular plugging ได้นะ ทีนี้ก็จะขอให้ดูเทียบกับ criteria ปี สองพันสิบสอง นะคะ เขาจะพูดถึง chronic cutaneous lupus นะคะ ซึ่งมี discoid เป็น subset ในนั้นนะ แต่ก็จะมีผื่นชนิดอื่นๆอีก อย่างเช่น hypertrophic lupus นะคะ หรือ Lupus verrucus นะคะ มี lupus panniculitis mucosal lupus lupus tumidus chilblain lupus นะคะ แล้วก็ตัว discoid lichen planus overlap นะ อันนี้เนี่ยเรื่องผื่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกในในเรื่องถัดไปนะคะ เรื่องของ manifestation ของ S L E ซึ่งจะไม่ได้อยู่ในวิดีโอนี้นะ Acute cutaneous L E นะคะ อันนี้เขาก็จะหมายถึง malar rash หรือ generalized maculopapular rash นะคะ ถ้าทำ skin biopsy ก็จะเจอเรื่องของ interface vascular dermatitis อันนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีเรื่องของ perivascular lymphohistiocytic infiltration อาจจะมี dermal mucin เหมือนเหมือนกันเลยนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ perivascular neutrophilic infiltration นะในช่วงระยะแรกของตัวโรค ทีนี้มาเทียบกับปี สองพันสิบสอง ของ SLICC นะคะ acute cutaneous L E เขาเอาผื่นแบบไหนบ้าง เขาเอา malar เอา bullous lupus เอา ten-like เอา lupus M P rash แล้วก็ photosensitivity นะคะ โดยที่คนไข้จะต้องไม่มี dermatomyositis เราจะเห็นว่าปี สองพันสิบสอง เนี่ย criteria เรื่องผื่นเนี่ยจะดูกว้างกว่าของปี สองพันสิบเก้า นะ เรื่องของ pleural แล้วก็ pericardial effusion นะคะ อันนี้ก็ definition ก็คือการที่เจอ effusion โดย imaging ไม่ว่าจะเป็น ultrasound X-ray C T หรือ M R I นะคะ ส่วนปี สองพันสิบสอง เนี่ยคำว่า serositis เนี่ยเขาเอาแค่อาการเฉยๆก็ได้นะ มีอาการ pleurisy อย่างน้อย หนึ่ง วัน แล้วมากกว่า หนึ่ง วันนะคะ หรือมีเรื่องของ pleural effusion หรือว่า pleural rub นะคะ เรื่องของ pericarditis เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของ pericardial pain นะคะ ก็คือนอนแล้วเจ็บหน้าอกใช่ไหม ถ้าเกิดว่าลุกขึ้นมานั่งแล้วเอนตัวไปข้างหน้าดีขึ้น อาการเนี่ยเป็นมากกว่า หนึ่ง วันนะ หรือว่ามี effusion ตรวจร่างกายเจอ pericardial rub หรือว่าทำ อี เค จี แล้วก็เจอ evidence ของ pericarditis นะคะ โดยที่ไม่มี cause อื่นๆ เช่น infection uremia แล้วก็ Dressler pericarditis นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่า definition มันต่างกันเนาะอ่ะอีกอันนึงของปี สองพันสิบเก้า พูดถึง acute pericarditis เขาก็บอกว่าจะต้องมีอย่างน้อย สอง ข้อนะคะ ดังต่อไปนี้ มีเรื่องของ pericardial chest pain นะ มี pericardial rub อี เค จี show evidence ของ pericarditis ก็คือมี new widespread S T elevation หรือ P R depression นะคะ แล้วก็ imaging เจอเรื่องของ pericardial effusion ไม่ว่าจะเป็น ultrasound X-ray C T M R I ถัดมาเรื่องของ joint นะคะ joint involvement ก็คือมี arthralgia หรือ arthritis เนาะ arthritis ก็คือมีเรื่องของ synovitis มี joint effusion joint บวมนะคะ หรือจะมีแค่ tenderness เฉยๆ tenderness ของ joint เฉยๆนะคะ แล้วก็มี morning stiffness อย่างน้อย สามสิบ นาที โดยที่ joint ที่ involvement เนี่ยจะต้องเป็นอย่างน้อย สอง joint นะคะ อันนี้ปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันสิบสอง เนี่ยให้ definition ที่ไม่แตกต่างกัน เรื่องของ renal บ้าง จริงๆก็พูดไปก่อนหน้านี้บ้างแล้วเนาะ ก็คือ proteinuria มากกว่า ศูนย์จุดห้า กรัมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือทำ spot urine protein creatinine ratio represent แทนได้นะคะ ทำ kidney biopsy นะคะ แล้วก็ classify ตาม ไอ เอส เอ็น อาร์ พี เอส ปี สองพันสาม นะคะ ก็เจอเป็นคลาสสอง สาม สี่ ห้า นะคะ อะไรก็ได้ Positive antiphospholipid antibodies นะคะ ก็จะมี สาม ตัวก็คือ anti cardiolipin นะ จะมี ไอ จี เอ ไอ จี จี ไอ จี เอ็ม medium หรือ high titer อันนี้อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวที่ สอง ก็คือ anti beta ทู glycoprotein วัน antibody ไอ จี เอ ไอ จี จี ไอ จี เอ็ม เหมือนกัน หรือ lupus anticoagulant เรื่องของ ซี สาม ซี สี่ ต่ำนะคะ จะต่ำคู่หรือว่าต่ำตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แล้วก็ SLE specific antibody ก็คือ anti double strand ดี เอ็น เอ หรือ anti Smith นะคะ positive นะ ทีนี้ของปี สองพันสิบสอง เนี่ยเขาจะให้คำนิยามของ anti double strand positive นะคะ ก็คือ อ่า positive เนี่ยสูงเกินค่า reference range นะคะ ยกเว้นว่าทำด้วยวิธี ELISA จะเอา สอง เท่าของค่าปกติของค่า lab เช่นถ้าเขาคัดไว้ที่ ร้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ anti double strand ดี เอ็น เอ antibody เนี่ยได้ ร้อยยี่สิบ อันนี้ไม่เอานะ จะต้องเอาเกิน สองร้อย ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้ก็จบแล้วนะคะ เรื่อง definition ของ classification criteria ของ SLE ปี สองพันสิบเก้า ของ ACR แล้วก็ EULAR แล้วก็แถมเรื่องของการเทียบกับ criteria เก่า ก็คือ SLICC criteria ปี สองพันสิบสอง นะคะ ก็หวังว่าจะสร้างความกระจ่างให้กับน้องๆได้มากขึ้นนะ เออ พี่ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าน้องๆจะเห็นว่า criteria ของปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันจะมี entry criteria ก่อนเลยก็คือ เอ เอ็น เอ มากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งต่อแปดสิบ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้หลุดคนไข้ที่เป็น เอ เอ็น เอ negative SLE ได้ ซึ่งจะพบได้อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เนี่ยก็จะอยากให้ทำความเข้าใจว่า criteria ของ SLE เนี่ยมันเป็น classification criteria ก็คือเป็น criteria ที่สร้างขึ้นมาเพื่อ classify คนไข้เพื่อเข้าสู่ clinical trial นะคะ ไม่ใช่ diagnostic criteria นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้คนไหนเนี่ยที่ทุกอย่างเนี่ยมันล้วนเข้าได้กับ SLE หมดเลย แต่ว่า เอ เอ็น เอ เนี่ย negative ก็ยังสามารถเป็น SLE ได้อยู่นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็วิดีโอเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถถามลงในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ